FC แห่อนุโมทนาเบนซ์ปุณยาพรโพสต์ภาพลาทางโลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับเบนซ์ปุณยาพรพูนพิพัฒน์เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้วและผ่านมาหมดแล้วทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือนางร้ายก็ตามแถมตอนนี้ก็ได้ผันตัวมาเอาดีทางด้านการแสดงเป็นนางร้ายด้วยล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมากหลังออกมาโพสต์ภาพของตัวเองตอนที่โกนหัวนุ่งขาวห่มขาวพร้อมแคปชั่นว่าลาแล้วทางโลกท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าคือจบแบบนี้ไม่ happy ending เลยค่ะลุ้นมากอยากให้ตลับกับมาโนสมหวังกับตลับลุ้นตั้งแต่ตอนที่1จนจบสุดท้ายฟิลขาดมากอนุโมทนาครับสาธุสาธุลาทางโลกมาทางนี้ #เจริญ come on #เจริญพรอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุขออนุโมทนาสาธุสาธุแต่ก่อนที่แฟนๆจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่เราก็ต้องขอเฉลยแทนเลยว่าภาพนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะแต่เป็นภาพจากละครเรื่องล่าสุดอย่างเลือดกากีทางช่อง 8 ส่วนในเรื่องจะบวชทำไมและบวชเพื่ออะไรนั้นก็ต้องไปติดตามกันในละครแล้วล่ะค่ะและหลังจากที่ละครเรื่องนี้จบแล้วจะมีละครเรื่องใหม่ออกมาให้ติดตามกันเมื่อไหร่นั้นก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ